เป็นการให้สิทธิ์นะครับ ไม่ได้เป็นการให้เงินสด เพราะฉะนั้นสิทธิ์นี้ก็ใช้กับผู้ร้านค้าที่อยู่ในโครงการเราชนะหรือคนละครึ่งก็ได้นะครับ เพราะเขาก็จะต้องไปสมัครเป็นเข้าโครงการของเราชนะเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เพื่อให้เกิดการเป็นเศรษฐกิจที่หมุนเวียนในกลุ่มคนที่ ที่ผมใช้คำว่าตัวเล็ก
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม
สิทธิที่เป็นจำนวนเงินนะครับ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนเป็นระยะเวลา สอง เดือน ก็รวมกันเบ็ดเสร็จก็ประมาณ เจ็ดพัน บาทต่อคน ครอบคลุมกลุ่มประชาชนประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับ กรอบวงเงินก็ประมาณ สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่น ล้าน มีกลุ่มเป้าหมายที่จะเน้นถึงเรื่องของ อาชีพอิสระหาบเร่แผงลอยรับจ้างเกษตรกรก็คล้ายๆกับครั้งแรกที่เราทำ เอ่อ เราไม่ทิ้งกันนะครับ คุณสมบัติของผู้รับสิทธิ์รายละเอียดเดี๋ยวทาง ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านอาคมก็จะมาชี้แจงให้พวกเราทราบ
ก็มีสองเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของโครงการเราชนะนะครับ ซึ่ง ขอขอเรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องของโครงการคนละครึ่งนั้น ซึ่งเราเริ่มมา สองเฟสแล้วนะครับ ขณะนี้เราอยู่ในเฟสที่สองนะครับ ซึ่งใน โครงการคนละครึ่งนั้นเราก็มีสิทธิ์คงเหลืออยู่นะครับ ทั้งที่ค้างมาจากในเฟสที่หนึ่งเฟสที่สองนะครับ ก็ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์นะครับ สำหรับในกลุ่มเป้าหมายในครั้งนี้ก็จะกว้างกว่าในเรื่องของคนละครึ่งนะครับ ซึ่งจะครอบคลุมในเรื่องของ ทุกกลุ่มอาชีพนะครับ โดยเฉพาะอาชีพรับจ้าง อาชีพ อิสระ รวมทั้งผู้มีรายได้น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาบเร่แผงลอยรับจ้างเกษตรกรต่างๆก็รวมอยู่ในนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีในเรื่องของคุณสมบัตินิดหนึ่งเพื่อที่เราจะให้ เม็ดเงินในเรื่องของการช่วยเหลือในครั้งนี้คือเป็นการแบ่งเบาภาระนะครับ ก็ได้กำหนดไว้อยู่ หกเจ็ดเรื่องนะครับ ในเรื่องที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของแน่นอนที่สุดก็ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีนะครับ สอง ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม แห่งกฎหมายว่าด้วยประกันสังคมนะครับ สาม ไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ได้รับ ได้รับ เรียกว่ารายได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่สี่นั้นก็ไม่เป็นข้าราชการการเมืองนะครับ ส่วนที่ห้านั้นก็ไม่เป็นผู้ที่รับบำนาญหรือ บำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ส่วนที่หกก็เป็นเรื่องของ รายได้พึงประเมินในเรื่องของการเสียภาษีนั้นก็ ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน นะครับ ส่วนที่เจ็ดก็ถ้าเราดูในเรื่องของผู้มีรายได้น้อยจริงๆนั้นก็จะดูในเรื่องของ เอ่อเงินฝากนะครับ ในทุกบัญชีนั้นไม่เกินไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดนะครับ ในการที่จะให้สิทธิ์ในเรื่องของการรับความช่วยเหลือในครั้งนี้นั้น เราก็จะใช้แพลตฟอร์มทางด้านแอปพลิเคชันในมือถือเนี่ยทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วนะครับ ในการที่จะรับโอนเงิน จาก ในรัฐบาลนะครับ ซึ่งก็จะลดภาระในเรื่องของการ ที่เราประสบในโครงการในครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่มีคิวยาวในเรื่องของการ กดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ อันนี้ก็จะใช้ระบบการโอนเงินเข้ากระเป๋าตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนนั้นเมื่อเราใช้แพลตฟอร์มนั้นเราก็มาดูว่าในวิธีการดำเนินงานนั้นก็จะมีกลุ่มเป้าหมายอยู่สามกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็เป็นกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นก็ถือว่าเป็นผู้มีรายได้น้อยนะครับ อันนี้ก็จะอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนที่สองนั้นก็จะเป็นกลุ่มประชาชนที่อยู่ในฐานข้อมูลของโครงการภาครัฐที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง คำว่าเป๋าตังนั้นคือ G Wallet นะครับ เป็น G G คือ Government Government Wallet ที่เราให้กับประชาชนนะครับ ซึ่งฐานข้อมูลตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับ แล้วก็โครงการผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ อันนี้เรามีฐานข้อมูลแล้วก็มี ในเรื่องแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในสอง สองโครงการผู้ที่มีสิทธิ์ในเรื่องของคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันนั้นก็จะถูกกรองในเรื่องของคุณสมบัติในข้างต้นที่ผมกล่าวทั้งหมดเจ็ดข้อนะครับ ว่าไม่เป็นผู้ที่มีรายได้สูง ไม่เป็นผู้ที่มีพนักงานเป็นข้าราชการอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ส่วนกลุ่มที่สามก็จะเป็นประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลในภาครัฐในที่ผมกล่าวสักครู่นี้เมื่อคือในเรื่องของบัตรสวัสดิการกับในเรื่องของฐานข้อมูลในเรื่องของคนละครึ่งกับเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้กลุ่มนี้ก็จะต้องลงทะเบียนผ่านในเรื่องของเว็บไซต์เราชนะนะครับ เว็บไซต์เราชนะนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะสามารถที่จะลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ลงทะเบียนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เราก็จะ สร้างในเรื่องของ G Wallet หรือเป๋าตังให้กับกลุ่มประชาชนกลุ่มนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าวิธีการรับเงินหรือว่าการใช้เงินจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขออนุญาตแยกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน กลุ่มสามกลุ่มสักครู่นี้นะครับ กลุ่มผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐนั้นก็จะได้รับวงเงินช่วยเหลือตลอดระยะโครงการไม่เกิน เจ็ดหมื่น เอ้ย เจ็ด เจ็ดพัน บาทต่อคนนะครับ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งอันนี้ก็จะต้องรวมในเรื่องของความช่วยเหลือที่ได้ให้ไปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็แยกเป็นสองกลุ่มอีกเช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ก็ได้รับอยู่แล้ว แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้บัตรสวัสดิการนะครับ ก็จะได้วงเงินช่วยเหลือเพิ่มอีก หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นวงเงินต่อคนตลอดระยะเวลาของโครงการนี้ก็จะเป็น ห้าพันสี่ร้อย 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 บาทนะครับ อันนี้ก็รวมทั้งที่ให้ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนกลุ่มที่สอง กลุ่มที่มีรายได้เกิน สามหมื่น แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อต่อปีนั้น ก็ได้รับอยู่แล้ว เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็จะได้วงเงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้นอีกคนละ เจ็ดร้อย บาทต่อสัปดาห์นะครับ หรือ สองพันแปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ วงเงินตลอดระยะเวลาโครงการก็ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มกลุ่มแรกนะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้เนื่องจากมีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้รับการช่วยเหลือในการโอนเงินเข้ากระเป๋าตังค์นั้น ในครั้งนี้เราจะโอนเงินให้เป็นครั้งละเป็นสัปดาห์ละครั้งนะครับ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ห้า กุมภาพันธ์ก็จะได้รับเงินในส่วน เจ็ดร้อย เจ็ด เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนั้นในในสัปดาห์แรกนะครับ เป็นต้นไปตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนกว่าจะครบวงเงิน เจ็ดพัน บาทต่อต่อคนนะครับ ในกลุ่มที่สอง กลุ่มที่มีแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับ คือ G Wallet นะครับ หรือเป๋าตังนั้นประการแรกก็ต้องยินยอมให้ให้เรานำข้อมูลไปประมวลผลหรือเปิดนำข้อมูลยินยอมให้นำข้อมูลไปประมวลผลหรือเปิดเผยเพื่อดำเนินการตามมาตรการอื่นๆคือต้องต้องการต้องให้ consent นะครับในการที่จะตรวจสอบนะครับในเรื่องของรายได้ตามคุณสมบัติที่ผมกล่าวไว้ตอนตอนต้นนะครับ ในกลุ่มนี้นั้นก็ก็จะจ่ายเงินเป็นรายสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทไปจนครบ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทนั่นก็คือสองเดือนนะครับ มาตรการนี้ให้สองเดือนแล้วก็รวมเป็นเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ของเราชนะนะครับ เราจะมีเว็บไซต์เราชนะได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ส่วนในการโอนเงินครั้งแรกนั้นก็จะเริ่มในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้ต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการคัดกรองในเรื่องของคุณสมบัติกรองคุณสมบัติต่างๆนะครับ ส่วนกลุ่มที่สามก็เป็นกลุ่มที่ไม่มีข้อมูลในระบบฐานข้อมูลใดๆเลยนะครับอันนี้ก็ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็เริ่มได้รับวงเงินช่วยเหลือทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันพฤหัสทุกวันพฤหัสนะครับของแต่ละสัปดาห์อันนี้ก็จะเริ่มโอนเงินในงวดแรกนั้นวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกับกลุ่มสองนะครับอย่างไรก็ตามในก็จะมีไทม์มีช่วงเวลาที่เป็นช่องว่างอยู่นิดนึง ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าช้ากว่าในกลุ่มของ บัตรสวัสดิการประมาณสักสองอาทิตย์เราก็จะโอนเงินทบต้นให้เลยนะครับเรียกว่าเงินตกเบิกนะครับ ก็งวดแรกก็จะได้ สองพัน ไปเลยแล้ว วันพฤหัสสัปดาห์ต่อไปก็จะได้ หนึ่งพัน ไปเรื่อยๆจนครบ เจ็ดพัน นะครับ ทีนี้นี่ด้านด้านผู้รับสิทธิ์นะครับคือประชาชนนะครับ ส่วนการใช้สิทธิ์นั้นถามว่าจะใช้ได้ที่ไหนบ้างนะครับก็อย่างที่ท่านรองนายกได้กล่าวไว้สักครู่นี้ก็เป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนในระดับชาวบ้านนะครับก็คือว่าเน้นไปที่นิติบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะครับซึ่งซึ่งกลุ่มก็จะคล้ายๆกับคนละครึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการด้านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ โครงร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับซึ่งเราก็จะเห็นโลโก้ของคนละครึ่งกับโลโก้ของ เราชนะนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมมาจากในเรื่องของโครงการคนละครึ่งก็คือว่าในส่วนของบริการนะครับในส่วนของบริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง <coughs> การให้บริการขนส่งสาธารณะและการขนส่งส่วนบุคคลนะครับเช่นแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับก็ได้รับสามารถที่จะ รับเป็นผู้ให้บริการได้หมายความว่าประชาชนผู้มีสิทธินั้นก็สามารถที่จะขึ้นแท็กซี่ได้นะครับถ้าแท็กซี่ลงทะเบียนกับ ทางโครงการเราชนะก็จะมีกระเป๋าตังไว้นะครับก็จะโอนเงินเข้ากระเป๋าตังตรงนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ ในร้านค้าหรือผู้ให้บริการต่างๆนั้นก็จะต้องลงทะเบียนกับ เว็บไซต์เราชนะเช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า มกราคมไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนานะครับอันนี้โดยเฉพาะผู้ให้บริการนะครับร้านค้าสินค้าและบริการทั้งหลายนะครับ ส่วนสุดท้ายนั้นก็คือว่า <coughs> เมื่อเราโอนเงินเข้าไปแล้วนี่ถามว่าระยะเวลาการใช้เนี่ยเราจะยืดยืดมากกว่าของโครงการคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่งนั้นโควต้าคือใช้หนึ่งร้อยห้าสิบวันเอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันนะครับ ถ้าใช้ไม่หมดในหนึ่ง หนึ่งวันนั้นก็สามารถทบไป จนระยะเวลาสิ้นสุดของโครงการ ส่วนโครงการนี้เรายืดให้ไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะครับเพราะฉะนั้น เงินอยู่ในกระเป๋าตังค์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องวางแผนในเรื่องของการใช้งานเอ้ยใช้เงินนะครับซึ่งตรงนี้ก็เน้นไปในเรื่องของการใช้จ่ายที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับที่เราได้รับความเดือดร้อนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะยาวไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ ถ้าใครใช้ไม่หมดก็จะไม่มีสิทธิ์ใช้ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้ก็คือว่าก็ต้องวางแผนการใช้ให้ดี แล้วก็ใช้ใช้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของโครงการในเรื่องของโครงการเราชนะนะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม